อืมอืมกูจัดเลยแล้วกันพวกมึงอ่ะ อืม ถอยก่อนจาน อืม
You have defeated an enemy.
แตก แตกคาหน้าบอกเลย อืม
Enemy has been defeated.
โอ้แข็งจัดจัด โอเคครับผม โอเคผมต้องไปบน เก็บปูเก็บปู ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม RoV เช่นเคยนะครับผมพร้อมกับฮีโร่ Toro นั่นเอง
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
ปูอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ย เก็บสามในเวลาอันสันบอกเลยสั้นด้วยสั้นด้วย ก็จัดอันดับเหมือนเดิมนะฮะ จัดอันดับเหมือนเดิมหืม หืม มึงมีโล่แล้วมึงเก๋าเหรอ
The bull only talks with his hooves.
มีคนมาช่วยเว้ย เดี๋ยวกูกูบวกแม่ง เอาอีเด็ก อืมกูละเซ็งว่ะไม่ถึง
The Monkey King's my bro.
เฮ้ยกูไปช่วยกลางดีกว่า อุ้ยอุ้ยแม่งจะตายแล้ว
First blood.
ต่อได้ป่ะ
What?
ต่อได้เปล่า อืม
Ally has been defeated.
มันไม่ตายสัส ทีเดียวทีเดียวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
Executed.
<laughs> มันตามอะไรถึงตรงนั้นวะเนี่ย โอ้ เกิน
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
สวยเพื่อน ตามไม่ทัน <laughs> แล้วมันก็ตามถึงตรงเนี้ยเอาพี่ โอ้ตามลึกจัด
Step back, everyone. The bull has arrived.
อะไรมึงจะเปิดดูแมปทำไมมึงจะเปิดดูแมปทำไม กูยังไม่เวลสีเฉยนะแม่มึงตายแล้ว
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะฮะ เอาเดี๋ยวดิ เอา ลิงตามดิ เออทำไมต้องให้สอนไอ้พวกนี้
An enemy has been defeated.
ได้มึงตันกูได้ คือแบบชีวิตอยากเจ็บตัวสินะ ชีวิตมึงอยาก
The monkey kicks my bro.
จาน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเคเราก็ไปถลุงกลางต่อ ฮะ
I have to smash for a pair of sweet kicks.
Attack the enemy tower!
อะไรนะ อะไรของเขานะ
Advance on the enemy, Lorion!
โดดแม่งเลยแล้วกัน
An ally has been defeated.
ตราช มึงออกมามึงก็ตายอยู่ดีป่ะเพื่อน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
Keep an eye on the tower!
อะไร อะไรทำอะไรของเขา <laughs> คิดจะมาอันตีแบบโฉบโฉบพบภาพอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอกฮะ
The bull only talks with his hooves.
อ้าวมีการเดินยึกยักยึกยักคิดว่าแบบเจ๋งอะไรเงี้ย ได้มึงคิดว่าตัวเองเจ๋งมากใช่ไหม
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวกูกระโดดใส่หน้าแม่ง
Rally for a team fight.
Step back, everyone. The bull has arrived.
Pursue the enemy, Valheim.
อืมอืม อืมอีกหน้า
An enemy has been defeated.
อะไรเราไงโดนกอดทั้งนั้นแหละ มันไส้นะ เป็นซับอย่ายืนแหลม เออ
Oh, come on, guys. Rancid out here.
อุ้ย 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 ฟาร์มฝั่งเขาไม่ค่อยได้ทำเหี้ยอะไรเลย อืม โคตรสวยทุบโดนสองเรียบร้อยแตกแตกหมด perfect
Attack the enemy tower!
ที่เป็นทีมที่เล่นที่
An enemy has been defeated.
perfect ตั้งแต่ที่สุดเล่น Toro มาสามตาเนี่ย
An enemy has been defeated.
เออ คลิปที่แล้วแม่งท้ายคลิปมันค้างด้วย
Kicks my bro.
มันค้างได้ไงวะ ท้ายคลิปนะผมนี่งงเลย
Retreat!
โอ้โห โอ้กูก็ห้าวเกิน ไม่ดูเลือดตัวเองเลย
An ally has been defeated.
อือหือ
He has been defeated.
ออกมาเผาคลิปเล่น
Shunimen Hoshumeden Viroshunu.
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
The Bull only talks with his hooves.
มึงมาดิ
Advance on the enemy. Lend it.
ตันได้เปล่า กูถามว่ามึงตันได้หรือเปล่า หืมหืม หืม
Ultimate.
เดี๋ยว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 
Down.
โอ้โหสไลด์ไปถึงป้อมเขาเลยล่ะ โอ้โหเกินไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยกลายเป็นว่าเราเสียเปรียบได้ไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ
Attack the enemy tower.
เฮ้ย
Retreat.
อืมอืมกูจัดเลยแล้วกันพวกมึงอ่ะ อืม ถอยก่อนจาน
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
อืม แตก แตกคาหน้า
In their tongue,
บอกเลย
Dovahkiin, Dragonborn.
อืม
Enemy has been defeated.
โอ้แข็งจัดจัด
An enemy has been defeated.
I have to smash for a pair of sweet kicks.
ต้องเก็บหรอกพวกมึงอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไหนไหนมึงก็เข้ามาแล้วก็
Enemy has been defeated.
จัดเลย ลาการ เออเฮีย อืมเอาเกาะมาขโมยเกาะมา อุ้ยอุ้ย แข็งจัดจัด แวนสู้เขาสู้เขาขี่แล้วโดนลุมขนาดนี้
An ally has been defeated.
ได้นะได้ป้อมนะ
Enemy tower.
เออได้ป้อมแล้วเอาตูต่อเลย
Everyone, the
<laughs> คนละป้อมกันไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
เอ อ เออหาทางเพื่อนกู
Double kill.
แดบไปหนึ่งที
Branded out here.
ไงล่ะ กูเดินมาทำไมวะ
Hubris!
อืมเออมีดีเลย์ด้วยเออมีดีเลย์ด้วยเว้ย ไอ้เหี้ย ตายละ
An enemy has been defeated.
โอ โห
You have been defeated.
นี่มีคนมารับแทนอีก
Just woke up and I'm already.
An ally has been defeated.
แทงเราไม่อยู่ไง
Retreat!
มันต้องเข้าใจ
Enemy double kill!
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่งดีกว่า เล่นเน็ตนี้มัน
The Monkey King's my bro.
ไม่ รอดวะ
Charge!
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเฮียเอ้ย มันแหลกควยแล้ววะ
Enemy ultimate!
คนเล่นเน็ตนี้แม่งไม่รอดจริง ว่ากลับบ้านแล้วเปลี่ยนเน็ตแม่งเลย
The bull only talks with his hooves.
เอ อ มันต้องเน็ตนี้ มันถึงจะรื่นสปื๊สรื่นสปื๊ส
Rally!
กูว่าเอา dark เลย
Slayer!
เอาไอเด็กเหี้ยโอ้โห
Onslaught!
ตายเลยทีเดียวเชียว ถึงกับตายเลยทีเดียวเชียว โอ้ โอ้
Enemy ultimate!
กูก็โดดไม่ดูอะไรเลยเมื่อกี้
Idrasi shunimen hoshumeden viroshunu.
เออ แท้งฝั่งเราก็มีแค่กูเลยใช่ไหม
Retreat!
อ่ะ งั้นก็เอาเลยแล้วกัน
Retreat! Attack!
The bull has arrived.
Keep an eye on the tower.
ปล่อยสักทางดีนะ
Great dragon has been summoned.
Stand witness as I become a new legend on the...
Slayer has not respawned. Rally! Rally for
รวมดิเดี๋ยว โดดเข้าไปคนเดียวอีกหรอกู นั่นไงกูว่า
An enemy has been defeated.
เอ้า ไอ้ลิง
An ally has
โอ้ยเฮียเขาบวกกัน
An ally has been defeated.
ไม่ไปช่วยแม่งละ ตอนพวกกูบวกแม่งเสือกไม่มา
Dominating.
Oh, come on!
Double kill.
Getting branded out here!
ไอ้เหี้ย
Attack the enemy tower!
โอ้ย จบได้ก็จบเถอะลูกพี่ ต้องรอเหี้ยแล้ววะ
Legendary!
อะไรครับเนี่ยเน็ตกูเป็นไรเนี่ย
Who do I have to smash for a pair of sweet?
Your team has destroyed a tower.
Bull only talks with his
จะยืดเกมเพื่ออะไรวะ
An enemy has been defeated.
เออเฮีย
An ally
จบได้ไม่จบพวกมึงอะไอ้เฮีย
defeated. Double kill.
ยืดเกมหาพ่อหาแม่ง
Legendary. Double kill.
เออดูดูดูมันวิ่งเล่น มึงเป็นควายอะไรมึงไม่จบสักทีวะลิน
An enemy has been defeated.
จบได้ไม่จบ
Retreat! Retreat!
Step back, everyone.
เร็ว ด่วนๆ
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยกูละเมื่อย
Spider has not respawned.
Your tower has been destroyed.
Is crushing.
Legendary.
เออแค่นั้นน่ะ
Double kill.
แล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
The Monkey King's my bro.
Ultimate.
อืมอืมมึงไม่หยุดใช่ไหมแล้วตัวคุณเป็นไรเนี่ย
Double kill.
โอ้ยโอ้ยเนิร์ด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 
Out of my way!
โอ้ยขนาดอะไรกันเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Shut down.
เออเออ
Double kill.
จะยืดเกมทำอืมกูงุนหงิดวะ
Victory!
แค่นั้นแหละเออ
Hey, everyone!
ไอ้ลิงเหี้ย
The king has arrived!
เก่งมากมึงไม่จบ